เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับงาน Thailand Coffee Fest ที่ผ่านมาหมดกันไปเท่าไหร่ครับสำหรับอุปกรณ์แล้วก็เมล็ดกาแฟ คอกาแฟอย่างพวกเราๆนะครับ เห็นแล้วก็อดไม่ได้จริงไหมครับ ซึ่งหลังจากจบงานนะครับ ก็เพิ่งมารู้ตัวว่าตัวเองเนี่ย F เมล็ดกาแฟมาเยอะมากเหมือนกัน แล้วก็มีที่สั่งซื้อมาก่อนหน้าที่จะลงไปงานในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ วันนี้ก็เลยจะมาชวนเพื่อนๆคุยในเรื่องของการเลือกเมล็ดกาแฟครับ สำหรับคลิปนี้นะเราจะมาพูดเรื่องของการเลือกเมล็ดกาแฟตามเรื่องของความรู้สึกครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ผมเคยทำเรื่องของการเลือกเมล็ดกาแฟตามองค์ประกอบต่างๆ พื้นฐานที่เราควรต้องรู้ไปแล้วนะครับ แต่ว่าคลิปนี้เรามาพูดถึงเรื่องของความรู้สึกกันครับว่าหลักๆแล้ว นอกจากเรื่องของสายพันธุ์วันคั่ว process ระดับการคั่วหรืออะไรต่างๆ ที่มันเกี่ยวข้องในเรื่องกายภาพที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของรสชาตินะครับ นอกนั้นเราดูอะไรกันบ้าง ส่วนตัวผมถือว่าวันนี้เรามาคุยแล้วก็มาแชร์กันนะครับ ผมมีกาแฟตัวหนึ่งครับที่ผมเลือกมาตั้งแต่ก่อนที่จะลงไปงาน Thailand Coffee Fest ครับ แล้วก็สั่งมาจากทางแอปสีส้มนะ ก็คือกาแฟจากโรงคั่ว Brother Ben's ครับ มาพูดถึงข้อแรกเลยนะครับที่ผมเลือกเมล็ดกาแฟ ก็คือเรื่องของถุงหรือว่าแพคเกจจิ้งครับทำไมถึงบอกเช่นนั้นนะครับ ผมมีความรู้สึกว่าบางทีเนี่ยกาแฟมันอร่อยตั้งแต่ถุงแล้วอะถ้าถุงสวยๆดีไซน์ดีๆ มันให้ความรู้สึกเหมือนกับโรงคั่วนั้นเขาตั้งใจนำเสนอกาแฟที่ดีให้กับเราครับ เพราะว่าเรื่องของถุงนะครับในความรู้สึกผมนะ ผมรู้สึกว่ามันจูงใจมันทำให้เราตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ อย่างที่ วันที่ผมไปเดินงาน Thailand Coffee Fest บอกเลยว่าร้านไหนที่ถุงสะดุดตา มันจะหยุดสายตาเราก่อนเลย แล้วทำให้เราสนใจหยุดแล้วก็เข้าไปดู ถึงจะไปลงรายละเอียดในเรื่องของเมล็ดต่างๆ นั่นเองครับ อย่างตัวนี้ก็สะดุดที่ดีไซน์ครับ แล้วพอเราเข้าไปดูโรงคั่วของเขาดูกาแฟตัวอื่นๆ ก็รู้สึกว่าส่วนหนึ่งก็คือเวลาเราเห็นถุงสวยๆ แล้วเรารู้สึกมีความสุข มันเป็นเรื่องของ emotional เป็นเรื่องของ feeling ครับ ก็คือเรื่องของอารมณ์กับความรู้สึกนั่นเองเวลาถุงสวยๆ แบบนี้ อย่างโรงคั่ว Brother Ben's ตัวนี้นะครับ ผมเลือกมาเป็นตัว Coffee Hazellian ครับ หลังจากที่เลือกจากแพ็กเกจแล้วนะครับ ส่วนตัวผมก็จะมาเลือกที่เรื่องของ Taste Note หรือว่ารสชาติหลักๆครับ ส่วนตัวผมไม่ค่อยดื่มกาแฟนมเท่าไหร่นะครับ ฉะนั้นผมก็จะเลือกเมล็ดกาแฟประมาณแถวๆคั่วอ่อนค่อนกลางคั่วกลางนะมาทำเป็นฟิลเตอร์หรือว่าชงจากเครื่องชงแบบนี้ จะเน้นเป็นกาแฟดำโทนต่างๆ ที่มันไม่หนักไม่แน่นจนเกินไป แต่ทีนี้สาเหตุที่ผมเลือกกาแฟจากโรงคั่วนี้มาแล้วก็เป็นตัวนี้ด้วย เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเวลามีเพื่อนมาบ้าน มีแขกมาบ้าน หรือเขาขอคำแนะนำเราว่าเอ๊ะอยากดื่มกาแฟรสชาติที่มันหนักแน่นขึ้น มีรสชาติชัดเจนมากขึ้น มีกลิ่นอะไรต่างๆ ที่มันเข้ากับนมได้มากขึ้นนะครับ ผมก็เลยเลือกเป็นตัวนี้มานะ เป็น Coffee Hazellian ครับ ถ้า เราเปิดถุงดมดูนะครับ มันจะเหมือนช็อกโกแลตมาชัดๆเต็มๆเลยครับ ช็อกโกแลตที่ตามมาด้วย hazelnut สมกับชื่อของเขาเลยก็คือ Hazellian ครับ เป็นอารมณ์นั้นเลยนะครับ เป็นอาราบิก้า 100% นะ มาจากประเทศลาวนะครับสำหรับถุงนี้ พอผมได้ลอง taste ลองชิมแล้วนะครับ รสชาติมาชัดมาเต็มเลยครับสำหรับ taste note แล้วก็เอกลักษณ์ของกาแฟถุงนี้นะก็คือรสของช็อกโกแลตแล้วก็ hazelnut ครับซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของกาแฟตัวนี้เป็นโทนแบบช็อกโกแลตแล้วก็ nutty นะเป็นโทนถั่วๆหน่อยสมกับชื่อของเขาเลย มาทำเมนูนมค่อนข้างดีมากครับ ทั้งกาแฟร้อนกาแฟเย็น แล้วตัวนี้ก็จะเป็นคั่วค่อนไปทางเข้มนะครับคั่วค่อนเข้มหน่อย เมล็ดเขาก็จะใหญ่ๆหน่อยนะสีจะออกน้ำตาลเข้มๆนิดนึงมีน้ำมันออกมาด้วยนะครับ มีน้ำมันออกมาด้วย ก็เรียกว่าถูกใจสายกาแฟนมครับ เดี๋ยวเราจะมาลองสกัดกันดูนะครับ ว่ากาแฟตัวนี้เนี่ยพอออกมาเป็นนมแล้วสีมันเป็นยังไงจริงๆ อยากให้ลองชิมรสชาติด้วยนะ แต่ว่ามันไม่สามารถส่งผ่านหน้าจอได้นะครับ ก็เลยจะมาทำให้ดูแล้วกันนะครับว่ามันออกมาเป็นประมาณไหนนะ ชงได้ทั้งเมนูร้อนเมนูเย็นนะ นอกจากนั้นนะครับโรงคั่วนี้เขาก็จะมีกาแฟที่เป็นแคปซูลด้วยนะ นี่ครับผมก็สั่งมาลองด้วยเช่นเดียวกันครับ เดี๋ยวไว้ จะกดให้ดูต่างหากนะครับว่าตัวแคปซูลที่เขาให้มาเนี่ยมัน ประมาณไหนนะครับ แล้วมันรสชาติเป็นยังไง แต่พอแกะกล่องออกมานะครับ แคปซูลก็ดูมีความหลากหลายดีนะ นี่นะครับ มีหลากหลายสีแล้วก็ดู น่าใช้ดูน่าสนใจผมยังไม่ได้ test จริงจังนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะมา test ตัวแคปซูลให้ดู ตัวที่สั่งมาเป็นแคปซูลที่ใช้กับเครื่องชง Nespresso นะครับ ก็มีทั้งแคปซูลทั้งที่เป็นเมล็ดเลยนะ แล้วก็ชอบ ดีไซน์อีกแล้วครับ คือกล่องที่เขาให้มาดูสิ มันพอเอามาตั้งบนบาร์แล้วมันดูเป็นแบบเหมือนเป็นของโชว์ได้ด้วยอ่ะ สุดท้ายแล้วก็คือเรื่องของความรู้สึกล้วนๆเลยครับ ส่วนราคาก็จะเป็นเรื่องรองลงไปนะครับ นอกจากแพ็กเกจ นอกจากเรื่องของ taste note หรือรสชาติ ความโดดเด่น แล้วก็เรื่องของเมนูที่เราจะนำมาทำ อันนี้ก็คือเหตุผลที่ผมใช้ในการตัดสินใจเลือกเมล็ดกาแฟครับ เวลาเราไปเจอโรงคั่วใหม่ๆที่น่าสนใจ ไม่รู้แหละถ้าถุงสวยผมเลือกก่อนเลยนะ อันนี้คือส่วนหนึ่ง ส่วนกาแฟที่เราใช้ทั่วไปสำหรับคนที่จะเปิดร้าน หรือว่าแนะนำให้กับเพื่อนๆ คนที่ทำธุรกิจอะไรเงี้ยก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ ไว้มาแนะนำเรื่อยๆนะ ช่วงนี้ผมจะทำเรื่องของช่วงป้ายยากาแฟครับ ก็เรียกว่าเราดื่มกาแฟตัวไหนแล้วชอบมีตัวไหนอยากมาแนะนำก็ถือว่าเป็นการมาแลกเปลี่ยนพูดคุยกันเนาะเดี๋ยวเราไปลองสกัดกาแฟแล้วก็ลองดูนะครับว่าเวลาทำเป็นเมนูนมแล้วเนี่ยผลลัพธ์จะออกมาเป็นยังไงไปกันเลยครับ ตอนนี้เราก็เตรียมเครื่องกันนะครับ นี้วันนี้ผมใช้ตัว De'Longhi La Specialista นะที่ มี เครื่องบดในตัวนะครับ แล้วก็ใส่เมล็ดกาแฟลงไปได้เลย นี่ ช็อตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หอมมากเลย มา ตัวนี้ก็จะทำเป็นเมนู latte เย็นนะครับ ซึ่งเราได้ช็อตมาแล้วอยู่ที่ 45 ml นะครับ ผมตั้งช็อตไว้ที่ 45 ml แล้วก็ใส่นมสด 150 ml นะครับ ก็จะเน้นให้มันมีความนุ่ม กว่าปกตินะ ส่วนใครที่ชอบหอมมันนะครับ จะใช้เป็นนมข้นจืดเข้าไปเพิ่มก็ได้ หรือว่าจะใช้เป็นวิปปิ้งครีมผสมในส่วนผสมของนมตัวนี้ก็ได้นะครับ เป็น 150 ml ที่อาจจะมีนมสด 120 แล้วก็มีวิปปิ้งครีมสัก 30 ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ นี่นะครับใส่น้ำแข็งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะเทช็อตที่เราเตรียมไว้ลงไปนะ นี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับเมนู latte เย็น ที่ตัวกาแฟเป็นรสชาติของฮาเซนัทนะครับ พอเรารู้จัก character ของกาแฟครับแล้วก็นำมาทำเป็นเมนูต่างๆมันก็จะได้กาแฟที่รสชาติดีแล้วก็เข้ากันกับเมนูนั้นๆครับอย่างเมนูนี้เห็นปุ๊บก็นึกถึง latte เลยครับ คือ feeling ดีมากส่วนถ้าใครที่อยากได้ความหวานอยากได้กลิ่นที่มันชัดกว่านี้นะครับเพื่อนๆสามารถเติมไซรัปเพิ่มเข้าไปได้จะเป็นไซรัปแบบธรรมดานะครับ Simple Syrup หรือว่าจะเป็นไซรัปที่เป็นกลิ่นวานิลากลิ่นฮาเซนัทหรือว่า กลิ่นคาราเมลประมาณนี้นะครับ ที่เป็น feel ของ Coffee Syrup ครับ เป็นโทนนุ่มๆ เหมาะมากครับ ก็ถือว่าเป็นกาแฟเป็นโรงคั่วที่ผมเพิ่งรู้จักแล้วกัน แต่ว่าเขาทำกาแฟออกมาได้น่าสนใจทีเดียวครับ เอาเป็นว่าถ้าต่อไปผมเจอกาแฟตัวไหนที่มัน work มันโอเค แล้วผมรู้สึกว่าชอบ ก็จะมานำเสนอแบบนี้อีก ส่วนเพื่อนๆได้ลองชิมกาแฟตัวไหน หรือว่าชอบกาแฟตัวไหนเป็นพิเศษก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เพื่อที่เราจะได้มีประสบการณ์เดียวกัน มีประสบการณ์ร่วมกันในการดื่มกาแฟครับ ต่อไปก็จะมีช่วงป้ายยากาแฟอย่างที่บอกครับ ถือว่าคลิปนี้เป็นคลิปแรกแล้วกันนะครับสำหรับ Brother Ben's ถุงนี้ ขอบคุณที่ติดตามอร่อยกับบอยครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ